ที่ของรัฐมนตรีก็ต้องมาติดตามงานราชการซึ่ง รัฐมนตรีว่าการท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านได้มอบหมายมา
ครับ
กรมที่ดินก็ งานที่ดินกรมที่ดินก็เป็นงานหนึ่งที่รัฐมนตรีว่าการได้มอบหมายให้ผมมากำกับดูแล นะครับความจริง งานที่ดินเป็นงานที่มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นปัญหาของประชาชนคือเรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์ เพราะการมาวันนี้ก็เป็นการเร่งรัด ติดตามที่เคยได้มอบนโยบายไว้แล้วนะครับที่กรมที่ดินว่า ในจังหวัดไหนที่มีปัญหาเรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์นะครับเราจะมาเร่งรัด นะครับเฉพาะเอกสารสิทธิ์ที่ดินที่ชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายที่ดินเท่านั้นนะฮะ
ครับ
อันนี้ต้องย้ำนะครับแล้วก็มาติดตามเรื่องของการให้บริการพี่น้องประชาชน ซึ่งปัจจุบันนี้การให้บริการประชาชนก็มีระบบ ใหม่ๆนะฮะเรียกว่าเหมือนทันโลกทันสมัยทันท่วงทีเนี่ยนะครับ ต้องมาใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนนี่มีหลายสำนักงานก็ การทำธุรกรรมเรื่องที่ดินก็สามารถออนไลน์กันได้นะครับอันนี้ก็จะมาเร่งรัดดูติดตามดูนะครับแล้วก็ดูว่ามีปัญหาอะไรด้วยบ้างเพื่อจะนำปัญหาที่มีอยู่ในภูมิภาคเหล่านี้นำไปกำหนดเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไป
ทั่วประเทศนี่มีกี่ไร่ครับที่ มีการเร่งรัด
ตัวเลขจริงๆนะครับผมวันนี้ก็เร่งรัดก่อนนะเร่งรัดให้ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็สำนักงานที่ดินจังหวัด บริการหน่วยงานราชการนะครับดูว่าในแต่ละจังหวัดเรามียอดที่ดินที่ สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้เท่าไหร่จริงๆนะครับเพราะที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ อยู่ในแอปพลิเคชันที่บอกดินนะครับเราเอามาเป็นตัวเลขนะครับว่าอาจจะมี 200,000 300,000 ไร่อะไรประมาณนี้นะจำนวนกี่แปลงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวเลขก็พูดไปเดี๋ยวมันจะยังไม่ตรงนะครับแต่ว่า วันนี้เราจะสำรวจ จริงๆนะครับแล้วเพื่อจะนำไปสู่การที่จะดำเนินการเรื่องของการจัดทำงบประมาณเพราะว่าการเดินสำรวจเนี่ยมันต้องใช้ทั้งคนและก็ เงินงบประมาณ
ครับ
นำมาดำเนินการเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินการให้มันลุล่วงไปด้วยความ รวดเร็วนะครับข้อมูลที่มีความถูกต้องแล้วจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยเราจะนำไปสู่การตั้งงบประมาณ
คงต้องมีเงินมีงบประมาณด้วย
นะครับ มันเดินสำรวจมันต้องใช้งบประมาณแต่ว่างบประมาณดังกล่าวก็เป็นงบประมาณที่รัฐจัดให้กับประชาชนนะเพราะค่าธรรมเนียมในการเดินสำรวจจริงมันน้อย
ครับ
น้อยกว่าการเดินสำรวจแบบเฉพาะราย
ครับ
นะอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ